สวัสดีครับผมนัทแห่งสำนักป้ายยา TMR ของเพจและช่อง THAIMEN Rider นะครับวันนี้ก็จะมา รีวิวกล่องติดท้ายมอเตอร์ไซค์ขนาด 48 ลิตร ในราคาประหยัด เราจะไปดูกันว่ากล่องใบนี้สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 2 ใบหรือเปล่ารวมไปถึงกันน้ำได้ดีไหม และมันใช้งานภาพรวมได้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ากล่องด้านบนที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นกล่องหลังที่ผมใช้มาเป็นเวลากว่า 3 ปี 8 เดือนแล้ว แต่ผมได้ทำการซื้อกล่องใหม่ครับ กล่องท้ายตัวใหม่ <laughs> นี่นะครับ โดยที่ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันแทบจะเป๊ะเลยนะ จากที่ผมดูจากในเว็บไซต์ แต่เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องดูข้างในดีกว่านะครับ แล้วผมจะอธิบายว่าทำไมผมถึงซื้อกล่องใบนี้มากันอีกทีหนึ่ง อย่างแรกผมต้องชมก่อนเลยนะครับว่าเขาแพ็คค่อนข้างมาดีในเรื่องของการดูแล คือช่วงนี้เป็นหน้าฝน ถึงกับแบบต้องห่อแรปมาเลยอะ่ะ เพราะว่าถ้าเจอฝนแล้วกล่องเปียกเนี่ยมันก็จะมาถึงลูกค้าแบบไม่สวยเนาะ แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจเลยนะ อ่ะ เราแกะออกมาแล้วนะครับ ต่อมาเรามาใช้คัตเตอร์กรีดดูข้างในบ้างดีกว่า กล่องนี้เนี่ยผมสั่งมาจาก ออนไลน์เนาะ Lazada ไม่รู้ว่ามีอยู่บน Shopee ด้วยหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวผมจะไปเช็คดูให้อีกทีนะครับ แล้วเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ข้างใน ด้านบนนี้เขาก็ห่อ bubble นะครับ wrap มาเรียบร้อยเลย ต้องยกออกมา ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดไซส์วัดขนาดกันหลังจากที่ผมเอาออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ กล่องไซส์เท่ากันเลย แต่ผมเลือกเป็นสีใหม่เนาะก็คือตรงเนี้ยตรงประกายวิบวับทับทิมลายตรงนี้เป็นสีดำของเดิมจะเป็นสีแดงนะครับ และโลโก้ครับดูอันเก่าเนี่ยแวนชาย อันนี้จะเป็นยี่ห้อนะครับเฟี้ยวนะ ผมคิดว่าอาจจะเป็นโรงงานผลิตเดียวกันก็ได้ แล้วก็มีการดีไซน์ที่เหมือนกันเด๊ะๆเลย <laughs> อาจจะเป็นเรื่องของการตีตาแบรนด์อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าแบรนด์นี้เนี่ยมันเป็นแบรนด์จากที่ไหน ตอนนั้นผมซื้อมาในราคา 3,000 บาทรวมของ rack ตัว CB 150R ด้วยนะครับ ซึ่ง rack เขาจะอยู่ประมาณ 700-900 บาทเนี่ยแหละ ตัวใหม่นี้นะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยจะอยู่ในราคา 1,800 กับอีก 10 กว่าบาท แต่ว่าผมได้มาในราคาช่วงโปรจะอยู่ที่ 1,614 บาท ถือว่าถูกมากเลยนะใบนี้ แล้วก็วัสดุที่ดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่อันนี้เนื่องจากใช้งานมาประมาณ 3 ปี 8 เดือนแล้วนะครับ ก็จะค่อนข้างเก่าเนาะ แล้วก็สาเหตุที่ผมนะครับมาซื้อใบใหม่เนี่ยมันก็คงถึงช่วงระยะเวลาของมันแล้วแหละในราคา 2,000 กว่าบาทเนาะ และรวม rack ก็คือ 3,000 กว่าบาทพร้อมติดตั้งนะครับ ซึ่งผมใช้ไปใช้มาต้องบอกเลยด้วยกันว่าถึงอายุของมันเนี่ยคือยังไง คือขอบยางนะครับ มันอาจจะเริ่มเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาเนาะตามราคาครับทุกคนกล่องไม่เกิน 3,000 บาท รวมติดตั้งรวม rack ตีไปว่า 2,000 กว่าบาทแล้วกันนะ รุ่นนี้ถ้าใช้ไปถึง 3 ปี8เดือนเนี่ยอย่างที่ผมเนี่ยถึงเวลาก็คือมันเริ่มแตกแล้วก็น้ำเข้านะครับแต่เดิมทีเนี่ยใบเดิมๆเลยนะที่ผมใช้มาน้ำไม่เคยเข้าเลยครับทุกคนคือแบบกันน้ำได้ดีมากตัวนี้ใบนี้ผมก็เลยชอบและอีกอย่างราคาไม่แพงมาเจอใบนี้เหมือนกันเดะๆราคา 1,800 กว่าบาทนะเราเจอโปรอย่างเงี้ย 1,600 โอ้โหถือว่าเป็นกล่องที่ราคาถูกมากๆเลยนะมันถูกๆนะก็ซื้อเลยแล้วกันซื้อมาเปลี่ยนแทนใบเดิมเพราะไหนๆก็ทรงคล้ายๆกันและผมชอบทรงแบบนี้ด้วยนะครับทรงแบบโฉบเฉี่ยวหน่อยอ่ะผมว่าเข้ากันดีอุ้ยและในนี้ทุกคนผมเพิ่งเห็นนะว่าเขามีของแถมมาด้วยอ่ะ ของแถมเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เขาแถมเป็นวันนี้นะครับ hand spray เดี๋ยวแกะมาดู คือจริงๆผมก็เห็นนั่นแหละตอนสั่งซื้อใน Lazada แล้วล่ะครับว่าเขามีของแถมมาให้ในช่วงนี้นะอันนี้น่าจะเป็นแบบผ้าอเนกประสงค์เขามีเขียนเลยนะ multifunctional seamless wear ก็คือเอามาแบบเป็นโพกหัวก็ได้โพกคอก็ได้มีแถมมา1อันมีแถบสติกเกอร์นะครับสะท้อนแสง2อันอ๋อนี่แล้วก็อันนี้นะก็คือเป็นที่ คุมแขนเนาะกันแดดได้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นยางรองนะครับอาจจะเป็นยางรองของตัวเนี้ย ตัวถาดที่เอาไว้ติดกับกล่อง มีกุญแจมาให้2พวงนะครับตัวเดิมที่ผมใช้นะก็ได้มาอย่างนี้เหมือนกัน โอเค พื้นรองถาด ปึ๊บ ถาดเขาก็จะเป็นตัวเหล็กเหมือนกันนะครับน่าจะเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยเดี๋ยวลองไปใส่กันดูอีกทีนึง ตัวนี้เขาจะมีตัวปีกนกเอาไว้ติดนะอยู่ประมาณ4ชุดด้วยกันแล้วก็มีน็อตนะมา6ชุด เวลาใส่เขาก็จะอย่างนี้นะครับทุกคนใส่ ติดลงไปเลยเนาะหลังจากที่เราติดพวกน็อตพวกอะไรต่างๆแล้วก็ตัวปีกนกข้างล่างนะครับและอันนี้น่าจะเป็นตัวเสริมเพิ่มมาแน่เลยเดาว่าเนี่ยน่าจะแปะรองตรงเนี้ยซึ่งการแปะรองผมว่าข้อดีก็คือมันจะทำให้กล่องแน่นขึ้นปัญหาเดิมที่ผมเจอจากกล่องตัวเก่าเนาะเพราะเขาไม่มีไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวยางแบบเนี้ยมาให้เหมือนอันนี้ คือตัวเดิมนะครับถ้าพื้นที่ระหว่างตัวถาดกับตัวกล่องมันห่างกันมากเนี่ยมันอาจจะเด้งได้และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเนี่ยครับใช้ไปนานๆเนาะเวลาเราขี่แล้วในรถของเราเนี่ยถ้าไม่มีของมันก็จะยิ่งดีดขึ้นสูงต่ำสูงต่ำจนตรงชิ้นส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับอาจจะแตกได้เนาะแต่ก็เนี่ยผมก็ใช้แบบไม่มีตัวยางรองมาเป็นเวลา3ปี ถึงจะมีปัญหานะ3ปี8เดือน แต่ตัวนี้ที่ผมอ่านดูในเว็บใน Lazada ที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่ารับประกัน1ปีเลยแล้วก็ร้านน่าจะดูแลดีด้วยก็ร้านเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมมานะ <laughs> ผมซื้อเองจ่ายตังค์เองครับทุกคนเห็นว่าน่าสนใจเป็นอีกหนึ่งทางเลือกราคาประหยัดทีนี้เดี๋ยวเราลองไปติดตั้งและทดสอบกันดูดีกว่าเลยนะครับ ก่อนเราจะไปทดสอบกันนะครับผมลืมพูดไปถึงอย่างหนึ่งเลยเนาะเรื่องของมิติแล้วก็ขนาดกล่องเนี่ยว่ามันเป็นยังไงคือตามสเปคเขาเขียนว่ากว้าง58ยาว44แล้วก็สูง32นะครับเดี๋ยวเราลองมาวัดกันเลยเนาะทั้งของตัวเก่าที่ผมมีแล้วก็ตัวใหม่ที่ผมซื้อมาด้วยนะ มิติก็จะวัดยากหน่อยนะเอาจริงๆ ผมกะเอานะครับก็น่าจะเป็นไปตามที่เขาบอกนะครับ58เนาะอันนี้ เรามาดูด้านยาวบ้างดีกว่านะครับ ยาว44เนี่ยจริงนะครับแต่ว่ามันเป็นด้านยาวมาจนถึงด้านบนเนี่ยที่ตรงที่ด้ามจับของเราถ้าจะให้พูดว่าในมิติการเก็บของเนี่ยจริงๆแล้วนะครับด้านข้างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ36เองทุกคน36นะแล้วก็ด้านตรงกลางเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ33คือ ของที่กว้างได้มากที่สุดนะที่จะยัดลงมาได้อาจจะอยู่ได้ไม่เกิน33นะครับแล้วก็ด้านข้างประมาณ36เนาะ ที่บอก52ก็คือส่วนด้านบนสุดนั่นเอง โอเคอันนี้กล่องเก่าผมก็ทำเละเทะได้เต็มที่นะ <laughs> ไม่กลัวเป็นรอยกล่องใหม่ยังกลัวเป็นรอยอยู่ทุกคน แต่ดูแล้วอ่ะมิติทุกอย่างเหมือนกันเดะเดะคือก๊อปกันมาเลยทุกคนผมไม่จำเป็นจะต้องไปวัดของใหม่ก็ได้นะทีนี้มาดูความสูงกันเลยก็ได้ วัดได้ประมาณนี่ครับประมาณนี้เนาะ ความสูงที่ได้ประมาณ32นะครับก็คือตามสเปคเขาเขียนว่า33นะครับแต่ผมวัดได้ประมาณ32ก็อาจจะแบบนูนตรงเนี้ย ตัวนี้มันนูนขึ้นมานิดนึงก็อาจจะเป็น33แต่ถ้าจะบอกว่าภายในกล่องมิติมันต่างกันแน่นอนครับไม่น่าจะถึง33คือส่วนบนของตรงเนี้ยมันจะค่อนข้าง รับรูปลงมาหน่อยแล้วก็ข้างในกล่องตัวนี้มันมีตรงที่เอาไว้เกี่ยวเขี้ยวล็อกอีกผมว่าข้างในเนี่ยน่าจะไม่ถึงนะครับก็สำหรับด้านบนนะครับผมคิดว่าไอ้ช่วงด้านหน้าเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ28นะความสูงที่เราเก็บของเข้าไปได้ เวลาผมเก็บของเนี่ยบางทีผมเก็บเป็นกระเป๋ากล้องเลยนะผมก็จะลงไปได้พอดีเลยแล้วทีนี้ส่วนข้างในเนี่ยผมก็จะวางขาตั้งกล้องไว้ได้นะครับ คือไซส์ 48 เรียกว่าเก็บของได้เยอะพอสมควรนะในเรื่องของการขนของต่างๆคือจริงๆมีอีกแบรนด์หนึ่งเนาะที่แบรนด์ชื่อดังอย่างแชทนะก็จะมีไซส์ 42 ที่ราคาสูงกว่านิดเดียวเองแพงกว่าไม่มากนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ราคาถูกกว่าแต่เก็บได้ของได้เยอะกว่านะครับเพราะ 42 กับ 48 ลิตรก็ค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับผมว่าเท่ากันแหละนะไม่ต้องดูอะไรมากโอเคกว้างประมาณ 48 เอาเป็นว่าผมว่า 2 ตัวนี้นะน่าจะมิติเท่ากันหมดเลยโรงงานเดียวกันแหละ <laughs> แค่มาเปลี่ยนแบรนด์ใหม่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านน้ำหนักกันบ้างดีกว่านะครับว่าน้ำหนักของ2ตัวนี้เขาต่างกันไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักของกล่องแรกนะครับนั่นก็คือกล่องเดิมของผมแวนชาย นั่นเองว่าน้ำหนักเขาประมาณเท่าไหร่นะ คือผมไม่มีเครื่องชั่งดีๆนะครับก็เดี๋ยวใช้ที่ชั่งน้ำหนักนั่นนะมาดูกันว่าประมาณเท่าไหร่ 4.2 กิโลกรัมนะครับ ไปมาดูเฟียวบ้าง 4.2 กิโล เท่ากันเลยคือข้างกล่องเขาจะเขียนว่ากล่องเนี้ยประมาณ5กิโลนะครับแต่ถ้าเฉพาะกล่องบนไม่รวมถาดก็น่าจะอยู่ที่
Okay.
4.2 เนาะอันนี้ก็เป็นสเปคน้ำหนักของเขานะครับ สำหรับการติดตั้งนะครับผมต้องขอบอกเลยว่ามันไม่ยากอะไรมากนะครับเราเพียงแค่เนี่ยใช้ตรงหัวสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับวางลงไปบนถาดเนาะ แล้วจากนั้นก็เอาตัวน็อตเนี่ยร้อยลงไปข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็นำตัวปีกนกเนี่ยต่อไว้ด้านล่างซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้มาทำให้ดูเพราะว่าผมมีถาดตัวเดิมอยู่แล้วนะทุกคนสามารถเข้าไปดูเว็บ Official ของเขาได้อีกทีที่ผมไม่ทำให้ดูเพราะอะไรครับก็คือมันกำลังจะมืดแล้วนะแสงตอนเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวทุกคนจะใช้เวลานานในการดูคลิปนี้ผมเลยสรุปให้ดูดีกว่าว่ามันใช้งานง่ายๆยังไงนะทีนี้ผมเพิ่งมาสังเกตเห็นว่าจริงๆแล้วนะคือตั้งแต่ตัวเดิมของผมเนี่ยที่ถาดเขาก็จะมีรู2ช่องให้ใส่ตัวรองไว้ด้วยมีตั้งแต่ตัวรุ่นเดิมแล้วแต่ว่าร้านที่ผมให้ติดตั้งนะเขาไม่ได้ติดตั้งไว้ให้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ตัวนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาเองมีดังนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้งตัวนี้แล้วกันนะถาดตัวใหม่ นี่เขาจะมีนี่ น็อตมาให้2ตัวพร้อมกับมีรูมาให้เราเรียบร้อยละเราแค่เอาน็อตเจาะลงไปแบบนี้ นะครับบน ตัวแผ่นรองเจาะไปตามรูที่เขาระบุไว้ แล้วก็ ไขเข้าไป ก็จะโผล่มาข้างล่างนี้นะครับ อ๋อตรงนี้นะครับมีความต่างอยู่นิดนึงคือถาดเดิมของผมอ่ะเขาจะมีช่องรูตรงนี้นูนขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราไขอ่ะถาดรองเนี่ยจะไปล็อกกับตัวถาดด้านล่างเลยแต่รุ่นใหม่นะครับเขาตัดออกคือไม่ให้มันสูงขึ้นมาดังนั้นเราสามารถที่จะถอดถาดเข้าออกได้แบบไม่จำเป็นต้องมาล็อกติดยึดแบบนี้ให้ถอดยากแต่ ถาดเก่าของผมนะครับยังเป็นแบบนั้นอยู่เราก็สามารถที่จะไขล็อกยึดไปได้แต่เราลองไขไปก่อนแล้วกัน ชึบ โอเคผมว่าตรงนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองมาใส่กล่องกันบ้าง วิธีใส่ก็ง่ายๆเลยนะครับทุกคนให้เอาเขี้ยวด้านหลังเนี่ยตรงเนี้ยสวมลงไปก่อนแล้วก็ต่อกับด้านหน้านะ ฟึบ จากนั้นกดปุ่มสีแดงที่เขามีตรงนี้กดไว้ แค่นี้อยู่แล้ว แน่นมากเลยเวลาเอาออกก็กดใช่ไหมครับแล้วก็ดึงขึ้นไม่ต้องมาไขคือกล่องบางรุ่นนะครับถ้าเราจะเอาออกมาอย่างเงี้ยเราต้องมาไขก่อนแต่ว่าบางคนอ้าวสงสัยแล้วอย่างนี้จะไม่มีคนมาขโมยเหรอคือกล่องรุ่นแบบนี้นะครับเมื่อเรากดล็อกทีเดียวเนี่ยมันจะล็อกทั้งด้านบน แล้วก็ล็อกด้านล่างให้เราเอาออกไม่ได้นะ
Okay.
กุญแจเขามีมาให้2ดอกใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไขให้ดู อันนี้ก็คือเรายังปลดอย่างนี้ได้อยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ล็อกแต่พอเราไขล็อกแล้วเนี่ย ผมจะกดไม่ได้เลยทั้งปุ่มบนปุ่มล่างแล้วก็ล็อกแน่นหนาครับเอาออกไม่ได้นะ พอไขปุ๊บ เราก็จะเปิดด้านบนได้ด้วย แล้วก็ เอากล่องออก กล่องก็นี่นะครับมีด้านจับ แบบนี้เนาะ ซึ่งก็ถือง่ายเลยครับตอนนี้ผมรู้สึกได้ถึงความแน่นหนาเลยพอเราเอาแผ่นรองตัวนี้นะครับมาใส่เข้าไปด้วยอ่ะมันจะไม่ดีดไม่เด้งแล้วก็คิดว่าจะช่วยถนอมกล่องเราอ่ะให้ใช้ได้เป็นนานมากกว่าเดิมยิ่งขึ้นผมเลยคิดว่าเนี่ยแหละทำไมเขาถึงกล้ารับประกัน1ปีเพราะตัวใบเดิมเนี่ยมันก็ยังไม่พังนะใบเดิมผมยังใช้ได้อยู่แค่โอเคช่วงตรงตัวเขี้ยวล็อกข้างล่างนะครับที่เขามีวัสดุ2ชั้นอยู่ข้างในเนี่ยอันนี้ถ้าเราไม่ได้กดไว้เนี่ยเวลาเราอยากรู้ว่าแน่นหรือเปล่านะครับก็แค่ฟังเสียง ปุ๊บ ผมแนะนำนะครับว่าให้กดไปดีกว่านะคือให้เขี้ยวล็อกด้านหลังแน่นก่อนด้านหน้า ได้แล้วเราก็กดลงและตัวกดเนี่ยมันจะดีดออกมาเป็นอันว่าล็อกแล้วอันเนี้ยพอมันมียางรองผมรู้สึกว่าเวลามัน โยกมันอะไรเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะมาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ให้มันเป็นตัวใหม่ทั้งคู่นะครับก็จะดีกว่าก็คือเขี้ยวล็อกของเขาเนี่ยมันเป็นเหล็กทั้งคู่ทำให้ใช้งานได้นานผมเคยเห็นบางรุ่นบางยี่ห้อดังๆเลยนะเขาไม่ได้ใช้ไอตัวเขี้ยวล็อกด้านล่างตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้นะคือถ้าไม่ได้เป็นเหล็กอ่ะคือพังง่ายมากมีบางแบรนด์เนาะเขาไม่ได้ใช้เป็นเหล็กอันนี้เป็นเหล็กคู่นะทั้งตัวถาดแล้วก็ตัวกล่องเลยหมดปัญหาครับเรื่องที่ว่ากล่องจะบินจะหลุดจะกระเด็นไหมผมขี่มาเนาะตั้งแต่แบบไปภาคเหนือไปเชียงใหม่ไปภาคใต้ไปภูเก็ตที่ใช้กล่องใบนี้นะครับก็ไม่เคยเจอปัญหาใดๆเลยขี่ลุยเข้าป่าก็ไม่เจอปัญหาเช่นกัน แน่นมากๆ นั่นก็เป็นประสบการณ์ใช้งานของผม 3 ปีกับกล่องใบเดิมนะครับ 3 ปี 8 เดือน ที่โอเค ตอนนี้คงต้องปลดประจำการไปก่อน เพราะมีบางจุดที่มันแตกมานิดนึงละ แต่ยังใช้งานได้อยู่ เรียกว่าใช้งานได้ประมาณ 80% แล้วกัน เพราะว่าน้ำเริ่มเข้ามาแล้ว แต่ตอนที่ทุกอย่างสมบูรณ์ ผมใช้มาน้ำไม่เข้าเลยนะครับ ทีนี้อยากรู้ว่าใบใหม่น้ำจะเข้าไหม จริงๆผมก็ยังไม่อยากให้ใบใหม่โดนน้ำนะ แต่เพื่อทุกคนครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูกันว่าเวลาเราเอาน้ำมาฉีดเหมือนจำลองเหตุการณ์ฝนตกเนี่ย กล่องเขาจะยังเอาอยู่ไหม มาดูกันครับ ก่อนจะไปทดสอบเรื่องการกันน้ำกันนะครับ ผมลืมไปเลยอย่างหนึ่งเนาะเรื่องของการเก็บพื้นที่เก็บแล้วกัน 48 ลิตรที่บอกไปว่าให้สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ 2 ใบจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมมีหมวก Shark เนาะ Evo ตัวนี้ถือว่าแบบใหญ่มากๆเลยนะ เก็บมันก็จะค่อนข้างยากเพราะว่าช่วงทรงเขาค่อนข้างยาวหน่อย ดังนั้นเวลาการเก็บส่วนใหญ่ผมจะเก็บ 2 แบบ คือบางทีผมก็จะเปิดหมวก ให้ฟลิปไปด้านหลัง เพื่อที่พื้นที่ข้างหน้านะครับ ก็จะได้หายไปนิดนึง แล้วก็จัดเอนเฉียงๆหรือไม่บางทีผมก็จัดแบบนี้ แต่การจัดหมวกแบบนี้นะ แล้วเอาบลูทูธไว้ข้างบนอ่ะ ถ้ามันติดช่วงบนของกล่องเขาเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาได้เช่นกันนะครับ ในเรื่องของบลูทูธอาจจะมีปัญหา ดังนั้นเราเก็บยังไงก็ได้ให้มีพื้นที่เหลือให้บลูทูธด้วยไม่งั้นเดี๋ยวบลูทูธมีปัญหาครับทุกคน ส่วนใหญ่ผมก็จะเก็บลักษณะประมาณนี้นะสำหรับใบนี้อีกใบหนึ่ง โอเค เราก็อาจจะวางด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะ แต่ค่อนข้างรู้สึกว่าเก็บยากเหมือนกัน สำหรับ2ใบ ใหญ่ๆของ Shark นะ อันนี้ก็ Squall 2 กับ Evo อยู่ด้วยกันนะครับแบบนี้ <laughs> ผมหาวิธีใส่ได้ประมาณนี้ บางทีเราอาจจะหันหลังให้คู่ก็ได้ เป็นแบบประมาณนี้ พอดีเลย แต่ปิดได้หรือเปล่า มา เดี๋ยวมาดูกัน อ้าว ปิดได้ล็อกสะดวกสบาย ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เนาะ ก็เป็นอันว่าสามารถใส่หมวกใบใหญ่ๆเต็มใบนะครับ ได้ถึง2ใบเลยทีเดียว อันนี้คือ สมมุตินะ สมมุติว่าทุกคนมีหมวก2ใบที่มันใหญ่มากๆและหน้ายาวมากๆ วิธีนี้นะครับ อาจจะช่วยได้ก็ได้นะครับ เนี่ยก็คือใส่หันหน้ามาอันนึง ใส่หันข้างมาอันนึง แล้วก็ปิด อันนี้ในกรณีที่หมวกฟลิปข้างไม่ได้ ก็สามารถใส่2ใบได้แบบนี้เช่นกัน แล้ววัสดุนะครับของตัวกล่องนี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่าเป็นพลาสติก PP Class A เลยที่ใช้สำหรับการส่งออกไปต่างประเทศน็อตภายในอะไรต่างๆ จากที่ผมดูนะ มีลักษณะคล้ายกันกับตัวเดิม แล้วเขาก็จะมีตัวรั้งไว้ไม่ให้กล่องมันพลิกไป นะอยู่จากด้านข้างตรงนี้นะ ถือว่าทำงานได้ดีครับ บางทีถ้าใช้บ่อยๆ แล้วเผลอไปรั้งแรงๆมากน็อตอาจจะหลุดได้ ดังนั้นก็ใช้แบบถนอมถนอมกันนะครับทุกคน กล่องข้างบนตรงนี้นะครับก็จะมีลายเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนาะทำลายมาสวยดูทันสมัย ในราคาไม่แพงที่สำคัญนะครับเขายังมีเบาะหลังติดมาให้ด้วยนะแถมมาให้ฟรีๆเลยคนที่นั่งข้างหลังตัวเนี้ยมีหลายคนบอกว่ารู้สึกสบายมากสบายกว่ารถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเพราะว่าบางคนเขาเอนหลังพิงได้เลยมันแน่นนะจริงๆก็คือบางคนอาจจะบอกว่าไม่อยากให้พิงหลังเพราะกลัวกล่องมันจะหลุดแต่จริงๆพิงเบาๆไม่ได้แบบเอนหนักๆผมว่าได้นะโดยเฉพาะมีกล่อง ข้างๆด้วยดูแบบมั่นคงดีนี่นะครับก็เป็นภาพรวมของกล่องใบนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบเรื่องของน้ำกันน้ำกันบ้างดีกว่า เอาละครับถึงเวลาทดสอบน้ำกันแล้วนะครับทุกคน ดูนะว่ากันน้ำได้ดีขนาดไหนนะ ฉีดไปเลยฝนตก ฉีดฉีดฉีด ฉีดฉีดตามช่องตามรูลองฉีดดู ที่ผมมั่นใจกล้าฉีดขนาดเนี้ยเพราะกล่องใบเดิมอ่ะเวลาบางทีร้านล้างรถเขาก็ไม่ได้ถอดกล่องให้ผมนะบางร้านนะบางร้านเขาก็ฉีดไปเลย แต่น้ำไม่เข้าเลยทุกคนนั่นคือแบบความพิเศษ ทีนี้เนี่ยใครอยากจะให้ผมรีวิวกล่องข้างนะครับแล้วก็ ตัวเก็บข้างหลังพิมพ์บอกมาได้ ไว้มีโอกาสนะครับผมจะมารีวิวเพิ่มเติมให้เห็นมีคนถามมาแล้วแหละเรื่องไอ้ตัวกล่องเก็บเครื่องมือเดี๋ยวไว้รวบรวมนะครับทำอีกที แล้วก็เรื่องของกล่องข้างเรื่องของแบบสายทัวริงแต่งอะไรยังไงใครอยากรู้เรื่องไหนเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับบอกมากันได้เลยนะทดสอบเรื่องกล่องกันน้ำเดี๋ยวมาดูกันฮึบ ปิดน้ำก่อนผมขอเปิดดูก่อนดูด้วยตาตัวเองก่อน ชับ ก็ที่ผมมาดูนะครับตอนนี้เหมือนจะมีน้ำหลุดเข้ามานิดนึงเนาะ เนี่ยที่เห็นอาจจะเข้ามาตามขอบ ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ นะ โอเคจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ผมไปล้างร้านรถมอเตอร์ไซค์เขาอาจจะมาช่วยเช็ดกล่องให้ผมก็ได้ทำให้ผมไม่รู้ว่ามีน้ำเข้าถ้าไม่นับตรงขอบนะครับก็ไม่มีส่วนไหนที่มีน้ำเข้าเลยนะอย่างข้างบนตรงเนี้ยเกลี้ยงเลยคือไม่มีน้ำเข้าแม้แต่นิดเลยแต่ตรงช่วงขอบไม่รู้เป็นเพราะว่าตอนผมเปิดด้วยหรือเปล่าคือแบบนี่นะผมอยู่อย่างนี้ใช่ไหมถ้าผมก็กดเปิดปุ๊บน้ำมันไหลออกมาตรงเนี้ยแล้วมันแบบไม่รู้มันเป็นน้ำจากข้างบนเนี้ยไหลลงมาหรือเปล่าแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะ แต่จากที่ดูถ้าดูจากขอบด้านนอกนะน้ำเขาก็จะมีเกาะตรงบนนี้นะบนนี้นิดนึงช่วงตรงเนี้ยถ้าเราฉีดอัดมาข้างล่าง <laughs> มีโอกาสเข้านะครับแต่ถ้าฝนตกเฉยๆอ่ะจากการประสบการณ์ใช้งานกล่องเดิมของผมนะ น้ำไม่เคยโดนกระเป๋าเลยแม้แต่น้อยนะครับกระเป๋าที่ผมใส่ไว้ข้างในคือไม่มีปัญหาใดๆเลยถ้าเอาไปใช้งานจริงอ่ะผมว่าน้ำคงไม่ได้เข้ามาแบบนี้หรอกยกเว้นว่าเรามาฉีดน้ำใส่กล่องแบบนี้นะครับ ยังไงก็ลองพิจารณาเรื่องกันน้ำกันอีกทีนึงได้นะครับ เอาละครับมาถึงข้อสรุปกันบ้างดีกว่านะว่าผมชอบอะไรในตัวนี้บ้างและข้อดีมันคืออะไร อย่างแรกเลยนะ ผมคิดว่าน้ำหนักที่เขาให้มาที่มันอยู่ประมาณ 4.2 กิโลหรือว่า 5 กิโลเนี่ยถือว่าไม่ได้หนักมากเมื่อเทียบกับกล่องที่เป็นกล่องปี๊บเนาะจะมีน้ำหนักเยอะและค่อนข้างไซส์เนี่ย 48 ลิตรค่อนข้างใหญ่เลย ใส่หมวกเต็มใบได้ถึง 2 ใบด้วยกัน แล้วก็ใส่กระเป๋าอุปกรณ์กล้องที่ผมเคยใส่มาเนี่ยก็ใส่ได้พอดี ใส่ได้จุเยอะจุใจ รวมไปถึงเรื่องของตัววัสดุเองเนี่ยที่เป็น PP ผมใช้มา 3 ปี 8 เดือนนะกล่องนู้นนะก็ไม่มีปัญหาใดๆ ทนความร้อนทนความหนาวเย็นน่าจะได้ด้วยเช่นกันนะเพราะว่าไปขี่ช่วงหน้าหนาวก็ไม่ได้มีอะไรครับกันฝนได้ในระดับหนึ่งกันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับด้วยวัสดุที่เขามีรวมไปถึงมีขอบยางมาให้ แต่ถ้าฉีดอัดแรงๆน้ำอาจจะเข้าได้เนาะอันนี้ก็เรียกว่าข้อเสียไหมก็อาจจะข้อหนึ่งนะแล้วถ้าพูดถึงข้อเสียข้ออื่นที่ผมรู้สึกก็คงอาจจะเป็นเบ้ากุญแจเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เนื่องจากกล่องค่าเนี่ยของผมเป็นกล่องแชทเนาะก็คือถ้าจะให้เปลี่ยนมาใช้เบ้ากุญแจแชทคือเขาให้ผมเพิ่มมาอีกหนึ่งอันก็คือ เราจะสามารถใช้กุญแจเพียงแค่ดอกเดียวสามารถไขได้3ใบได้เลย ถ้าเราใช้กล่องแชทบางรุ่นที่สามารถเปลี่ยนเบ้าได้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยโอเค ผมเคยลองเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนไม่ได้เนาะสำหรับใบเดิมดังนั้นคิดว่าใบนี้ก็คงเปลี่ยนไม่ได้เหมือนกัน อาจจะไม่ใช่ข้อเสียสำหรับใครบางคนที่เดี๋ยวก็ซื้อแค่กล่องท้ายใบเดียว ผมว่าไม่มีปัญหาเลยนะถ้าใช้แค่นั้น แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบก็คือเรื่องของดีไซน์ออกแบบเหมาะกับรถที่ดูสไตล์โฉบเฉี่ยวแบบนี้นะใครที่ขี่รถสไตล์นี้เนี่ยที่ไม่ใช่แบบแนว touring จ๋าๆผมว่าใบนี้จะเหมาะกว่าการใส่แบบปี๊บนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องรสนิยมส่วนบุคคลของแต่ละคนละกัน แต่ที่สำคัญมากๆเลยก็คือราคาถูกมากจริงๆราคา 1,800 แต่ผมได้มาช่วงโปรเนาะก็ได้มา 1,600 ถือว่าถูกกว่าแบรนด์อื่นมากๆ แล้วก็ใช้ได้ไม่ต่ำกว่า 3 ปีมีประกัน 1 ปีด้วย คือใช้กันไปได้ยาวๆ ถ้าดูแลดีๆ แล้วก็เรื่องของการติดตั้งนะ ติดตั้งถาดให้มันหนาแน่นผมว่าใช้ได้ทนไปถึง 4-5 ปีเลย อันนี้ผมไม่ได้รับประกัน <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะ แต่ว่าเขามีรับประกัน 1 ปี แล้วก็ดูแลดีๆ คงใช้ได้นั่นแหละครับ ถึงประมาณนั้น ก็คืออย่างน้อยกล่องใบเก่าผมใช้ได้ 3.8 ปีอ่ะ ก็ถือว่าคุ้มนะ ใช้ได้คุ้ม ใช้ได้ยาว อันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาฝากกันเนาะ ถ้าใครอยากจะให้ผมทำรีวิวกับตัวไหนชิ้นไหนของรถ สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดละ ยังไงขอบคุณทุกคนมากที่ดูติดตามมาจนถึงตอนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ